สาวๆมาทำอะไรคะ
มาทำบุญค่ะ ยูทูบเบอร์เผิน
สาวสาว สาวจากฝั่งลาวกับสาวจากฝั่งไทย
เอาได้แล้วเชีย เอาเขาได้ให้เงินครัวเลยบอก
มีอาหารมาถวายวัด
แต่ว่าไม่ถึงถูก
คนสวยต้องใส่ผ้าสบายก่อนนะคะ มีทุกอย่างมีผัก มีมะละกอ มีปลาทู มีเนื้อหมู มีหลาย ๆ อย่าง
อ้าว น่าจะเอาถั่วทอง แต่นวดที่จริงก็คนก็เอามานะก็ยายหมด ไปซื้อใหม่หมด
เอาไปแจกตรงนั้นน่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ก็ซื้อส้มส้ม
ของเขาเลยปะของเขา
ไปปฏิบัติอยู่ลุมโดยต้องเสียเอากระแจงฉันเลย ไป สี่โมงเลิก โอ้ชั่วโมงหนึ่งบ่คิดว่าลงแรงให้ นั่นเลยค่ะเพื่อนก็ดีใจอีมานอนบอกว่าจะขึ้นบ่ได้
มาเลย มาเลยมานอนไม่ดอง
ฟ้าเสือ มื้อนั้นฟันว่าอันที่มาบวช มาที่มาบวชคืนนึงก็ซอจุดข้าวบ่เห็น อ้าวไปอยู่ใต้ไปไปเข้าเยี่ยมเพื่อนกันเลยมันห้าไปบวชกันพี่น้องเที่ยวเนาะ ห้าไปบวช
มีบะหมี่ มีดีมอล มีผัก มีถั่ว
ชอบเขียนว่าทำให้ค่ะ
อันนี้มะละกอ อันนี้ก็เครื่อง ทำก๋วยจั๊บ นี่ก็เส้นก๋วยจั๊บ นี่ปลาทูนะคะปลาทูสด เนื้อหมู
ดีแล้วบ่แม่
นี่ได้แม่นี่เด็อันนี้เสียบไข่แล้วมันฮ้อน
เป็นที่พักของแม่ชีนะคะ
จะก็เอามาก่อน
อันนี้คือที่พักของแม่ชี
จักแล้วฉัน
เป็นนั่นมันคือมีว่ะ
ฮะ เออนี่เด้นี่เด้สาม
เป็นเรือนไม้
ยาในชื่อยังมีตรงนี้เหรอเออนี่เด้ฮะนี่นี่นี่แม่ลูกเอ้ยฮะ อันเจ้าก็ถอดออกนี่ถอดออกจะอัดเมียนเวลาจะแล้วคันเวลาจะใส่จะเปิดออก
เออลูกเอ้ย
โดยมันฮ้อน
เฮ็ดอยู่ดีไม่ให้นะลูกเด้อ
เห็นมาผูกไม้ไทย
สาวๆกำลังขนของ สาวๆกำลังขนของเข้าไปในโรงครัวของวัด
ไปปิ๊ก ไปปิ๊กไปม้วนคุณแม่มั่งนี่นะเขาเดียว เขาหิวเขาแล้วมันก็มีแต่ม้วนแล้วมาให้พ่อ นี่มนคือหายาชุบก็มาเขาเดียว มนยาชุบมาให้พ่อเป็น
ข้าวเอาใส่ข้าวเนาะกินข้าวเปียกไล่วันนี้ซื้อเส้นข้าวเปียกมา
สังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถาสปีติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขังภาลังอย่านามเด้ออัตตาสีเมอากาสีเมญาติมิตาสักขะจาเมเปตานังทักขินังทัสสะปุเพกตัมมนุสสลังนาหินุนังวาโสโกวายาวัญญาปาริเทวนานาตังเปตนะมัทายาเอวังติทันติญาตโยอัญญัญจโกทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิติตาอิขารตังนิทายาสาธานาโสอุปกัปปติโสญาติธัมโมจะอัญญังนิทัสสิโตเปตนะปูสาจากาตาอุลาลาภาลัญจาภิกขุนามานุปะทินังตุมเมหิปุญญังปะสุตังอนาปะคันติ สาธุมีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายสัพพะเคราะห์เสนียดจังไห้ทั้งหลายทั้งปวงแต่นี้ต่อไปให้ลูกพ่อแต่สินแต่ธรรมพ่อแต่เงินแต่คำหายโรคาพยาธิอายุวโนสุขังพลังมันยืนสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิสาธุ